สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วสำหรับช่องเพชรภักดี ชาแนล มื้อนี้มานำเสนอรถเกี่ยวข้าวเกาหลี คือกันกับบ้านเฮาพี่น้องรถเขาเจ้าคันบ่ใหญ่ครับพี่น้อง จะเป็นประมาณนี้ แขนอากาศคือกันครับพี่น้อง เขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวนาล้ม ข้าวล้มก็ จะมาดึงฟางออกเหมือนกันครับบางทีก็โสนเอาขี้ตมขี้โคลนคือกัน ทำยากเหมือนกันนะครับ ถ้ามันล้มแล้วก็มีขี้ตม เพราะฝนตกเมื่อวานก็ตก ตกทั้งวันทั้งคืนครับ ขนาดหนาวแล้วครับสิบห้าองศาครับเมื่อคืนนี้บรรยากาศกำลังดีเลย วันนี้วันที่สิบเก้าตุลาสอง พันห้าร้อยหกสิบแปด สองห้าสองห้าครับ บรรยากาศงามๆฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวเกาหลี ห้องแอร์ อย่างดี บางทีก็แค้นนักคือกับบาเฮาพี่น้อง เขาไปหลายเฟียงบ่แห้งก็แค้นคือกันครับพี่น้อง ค่อยเกี่ยวไป เกี่ยวเร็วบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่า ฝนตก แล้วก็ทำให้ฟางเปียก ข้าวก็เปียกอยู่ครับ แต่เขาก็ตัดสินใจเกี่ยวเลย เนี่ยครับพี่น้อง เบิ่ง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  กัน ซูมไปเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง อาจจะบ่ชัดปานใด รถเกี่ยวข้าวเกาหลีก็ประมาณนี้นะครับ บ่มีแนวถ่ายก็ถ่ายแต่ทงให้ตรงหน้าให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทักที่สร้างคอนเทนต์ยังดี เป็นครีเอเตอร์เป็นครีเอเตอร์มือใหม่ ก็มีแต่ลูกกับเมียเบิ่งคือเขาว่าซั่น ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับที่รับชม บรรยากาศท้องทุ่งนาข้าว รวงใหญ่มากนะครับที่ข้าวเกาหลี ข้าวล้มก็เกี่ยวได้ครับ บ้านเราก็ ล้มไม่ล้มก็เกี่ยวเหมือนกันนะ บรรยากาศกำลังดีครับตอนนี้สามโมงครึ่งครับ อีกาเกาหลีก็เป็นตัวสีดำๆขาวๆด้วยพี่น้องอีกาด้วยครับด้วยนะ ครับบินอยู่ครับอีกา กามีสีขาวด้วยกาเกาหลีนะครับ รถไถไงครับกับตู้คอนเทนเนอร์รอเขา ผมมาเกี่ยวเขาก็เห็นคนเดียวครับพี่น้องผู้บ่เห็นคนหลาย คนคนเดียวขับรถสามคัน ตู้คอนเทนเนอร์ครับใส่รถแทรกเตอร์ไงครับพี่น้องคันบักใหญ่เลยมัน สองพ่อบักใหญ่ครับพี่น้อง จักแกล้งกับบ่รู้หรอกครับนี่ เหมือนกันกับบ้านเรานะครับรถเกี่ยวข้าวคันไม่ใหญ่เหมือนบ้านเราครับคันเล็กๆเพราะว่านาทุ่งน้อยๆเนี่ยครับ เขาก็จะโซนถอยเอา เอาเจาะเอแจะ ไม่เหมือนทุ่งกุลาบ้านเรา ร้อยเอ็ดเกษตรวิสัย หรือเป็นพยัคฆ์สตึก จุมพล ท่าตูมโอ้ยรถเกี่ยวใหญ่ครับ ศักดิ์พัฒนาหรือขังเสง ของบ้านเราใหญ่ครับเดี่ยวทรนง ไอ้หนุ่มไม่ไฟ มาจากสุพรรณจากปทุมจากฉะเชิงเทรา มาหารับจ้างเกี่ยว เกี่ยวทุ่งกุลาโอ้ได้เงิน คันละเป็นหลายมากๆเลยครับ พวกคันใหญ่วันหนึ่งเกี่ยวได้หลาย สิบไร่ครับอันนี้รถ เล็กๆนะครับรถเกี่ยวเกาหลี เทคโนโลยีบ้านเขาก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ขนาดฝนตกใส่นะครับนี่น้ำไม่มีแต่มันลื่นนะครับ ขี้โคลนขี้ตม ข้าวก็เปียกๆอยู่ครับ ค่อยๆเกี่ยวนาล้มลำบากมาก อืม บางทีมันก็แค้นอักๆเหมือนกัน เห็นคนลงเห็นคนโชเฟอร์ขับ ลงมาเอาฟางออกอยู่ แค้นคือกันนะครับเด้อบางทีก็แค้น รถสีข้าวแค้นรถสีข้าวเกาหลีแค้นข้าว บรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้อง ซุ่มให้เบิ่ง โอ้ขี้ตมบ่ต้องห่วงครับพี่น้องเฮ็ดยากครับ ทำยากเขาต้องทำ อืมครับ อืม รถเกี่ยวข้าวเกาหลีประมาณนี้ครับบ้านไหนก็มีหมดแล้วนะครับ ทุกวันนี้ไม่ว่าประเทศไทยประเทศเกาหลีประเทศญี่ปุ่น นะครับรถเทรลเลอร์ลากมาแล้วก็รถ ไถใหญ่รอ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์รอรับนะครับ ประมาณนี้ครับ รถที่พอแบบแบบไปแล้ว โอ้ขี้ตม ขอบคุณครับที่รับชมประมาณนี้ครับพี่น้อง คอนเทนต์ ถ่ายข้าวถ่ายนาถ่ายรถเกี่ยว ขอบคุณครับที่รับชมเพชรภักดีชาแนลครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ กด ซับสไครบ์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับผม